สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมและร้านไลออนคาร์เช่นเคยนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหานะครับ รถตู้พรีเมียม สิบเอ็ด ที่นั่งนะครับ เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับโฉม minor change กระจังหน้ารูปแบบใหม่แบบนี้นะครับ ต้องรีบต้องไวเลยนะครับ และคันนี้นะครับเป็นโฉม minor change นะครับ เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ ปี สองพันสิบแปด เลยนะครับ Hyundai H หนึ่ง นะครับ สองจุดห้า Deluxe ปี สองพันสิบแปด นะครับ เป็นโฉม minor change นะครับในกระจังหน้ารูปแบบใหม่นะครับ เป็นโฉมปัจจุบันแบบนี้เลยนะครับ และรุ่นท็อปสุดนะครับ เขาจะมาพร้อมด้วยประตูไฟฟ้านะครับสองฝั่งซ้ายขวาเลยนะครับ ที่ติดตั้งมาจากโรงงาน ตรงรุ่นตามสเปคนะครับ และยังมีกล้องนะครับ Smart View สามร้อยหกสิบ องศา หรือกล้องรอบคันนั่นเองนะครับ และยังไม่หมดนะครับ ยังมีระบบช่วยในการขับขี่นะครับ อัตโนมัตินะครับ หรือ Cruise Control นั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าฟังก์ชันออปชันนะครับ น่าใช้มากๆเลยนะครับสำหรับรถโฉมนี้นะครับ และคันนี้นะครับเป็นรถบ้านแท้ๆเลยนะครับ และใช้น้อยมากๆนะครับ ต้องบอกว่าภายในนะครับใหม่กริบเลยนะครับใหม่เพียง สามหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับ และที่สำคัญนะครับ รถมีประวัติดูแลศูนย์ เข้าศูนย์ทุกระยะถึงปัจจุบันนี้เลยนะครับ คู่มือ book service กุญแจสำรองอยู่ครบเลยนะครับ และวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมนะครับ ว่าเจ้า Hyundai H หนึ่ง นะครับ ตัวท็อปสุดนะครับ ตัว Deluxe ตัวนี้นะครับ มีออปชั่นฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ ภายในจะใหม่ขนาดไหนนะครับ นี่ด้านหน้าเลยนะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์ของโฉมนี้เลยนะครับ เป็นปี สองพันสิบแปด แต่เป็นตัว Minor Change นะครับนี่โหต้องบอกว่ากระจังหน้าค่อนข้างใหญ่นะครับ มีกล้องนะครับรอบคันให้ด้วยนะครับ ไฟหน้านะครับ นี่เปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ แบบนี้เลยเปิดปิดแบบออโต้หรืออัตโนมัติด้วยนะครับ มีไฟตัดหมอกให้นะครับ ตรงรุ่นตามสเปคเลยนะครับ และสำหรับสีต้องบอกว่าสีนี้พิเศษมากๆนะครับ เป็นสีน้ำตาลนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่า black brown นะครับ ก็คือเวลาในร่มนะครับ เขาจะมองเหลือบดำนะครับแต่ถ้ารถอยู่กลางแดดนะครับ หรือประกายแดดนะครับ จะมองเป็นสีน้ำตาลนะครับ ที่เราเรียกกัน black brown นั่นเองนะครับนี่ต้องบอกว่าสีนี้นะครับ ค่อนข้างพิเศษนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ มองไม่เบื่อแน่นอนนะครับ และในส่วนของนี่แม็กเลยนะครับ คันนี้นะครับเป็นแม็กอัลลอยขอบ สิบแปด นะครับ รัดด้วยยางมิชลินด้วยนะครับ ต้องบอกว่าแม็กใหม่มากๆนะครับ ต้องบอกว่ากริบมากๆเลยนะครับไม่มีรอยเบียดฟุตบาทแต่อย่างใดเลยนะครับสภาพต่างๆต้องบอกว่าเจ้าของเดิมดูแลรักษารถดีมากๆเลยนะครับและสำหรับรถรุ่นท็อปสุดนี่เลยเดี๋ยวเราชมนะครับประตูไฟฟ้านะครับนี่ที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับตรงรุ่นตามสเปคของเขาเลยสำหรับตัว Deluxe นั่นเองนะครับภายในนะครับต้องบอกว่าเบาะนะครับเบาะหนังสีเบจใหม่กริบเลยนะครับนี่ยังแน่นยังตึงมากๆเดี๋ยวเราค่อยพามาชมภายในกันนะครับและในส่วนของด้านหลังกันนะครับคันนี้นะครับได้กล้องนะครับมาให้รอบคันเลยนะครับมีกล้องมองหลังพร้อมเซ็นเซอร์มาให้ด้วยเป็นรุ่นท็อปสุด H-1 ตัว Deluxe นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ชมนะครับด้านในกัน ใน เป็นเบาะหนังสีเบจทั้งหมด สิบเอ็ด ที่นั่งเลยนะครับต้องบอกว่าเบาะยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆนะครับ พลาสติกนะครับกันรอยตรงนี้นะครับยังห่ออยู่เลยนะครับนี่มีพรมเข้ารูปนะครับให้รอบคันเลยนะครับและเดี๋ยวผมจะพาไปชมออปชั่นนะครับภายในด้านในกันและนี่นะครับจะเป็นภายในนะครับสำหรับ Hyundai H-1 นะครับรุ่นท็อปสุดนะครับจะเป็นสีโทนดำตัดกับเบาะหนังสีเบจแบบนี้เลยนะครับกุญแจจะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับมีด้วยกันสองชุดนะครับเวลาเราสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับเสียบบิดสตาร์ทได้เลย นี่เป็นเครื่องยนต์ common rail ดีเซลแล้วด้วยนะครับเดี๋ยวเราให้ชมนะครับเบาะด้านข้างก่อนเลยเป็นเบาะหนังสีเบจทั้งหมด สิบเอ็ด ที่นั่งนะครับต้องบอกว่าเบาะยังแน่นยังตึงยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆนะครับแผงประตูนะครับเป็นสีเบจตัดกับสีดำนะครับลวดลายหนังสีเบจต่างๆนะครับสวยงามมากๆนะครับช่องแอร์เป็นลายไม้นะครับที่ตกแต่งเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับและในส่วนของ ในหน้าจอนะครับเป็นหน้าจอต้องบอกว่าขนาดใหญ่มากๆนะครับหน้าจอทัชสกรีนจากโรงงานเลยนะครับมีกล้องนะครับ Smart View สามร้อยหกสิบ องศารอบคันเลยในเราสามารถเลือกดูมุมมองด้านหน้าด้านท้ายนะครับซ้ายด้านขวาได้หมดเลยนะครับและด้านหลังมีเซ็นเซอร์กะระยะถอยให้ด้วยนะครับออปชันจัดเต็มแน่นอนระบบแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลหรือแอร์ออโต้แล้วนั่นเองนะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติหรือเกียร์ออโต้ด้วยและฟังก์ชันต้องบอกว่ายังไม่หมดนะครับยังมีระบบอุ่นเบาะนะครับร้อนเย็นนะครับฝั่งคนขับนั่นเองนะครับเวลาเราจอดรถตากแดดนะครับเบาะร้อนนะครับเราสามารถเลือกนะครับนี่ให้อุ่นเป็นลมเย็นเป่านะครับสำหรับคนขับนั่นเองสำหรับเลขไมล์คันนี้นะครับไมล์เพียง สามหมื่นเก้าพัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับและรถมีประวัติดูแลศูนย์เข้าศูนย์ทุกระยะเลยนะครับและในส่วนของพวงมาลัยกันนะครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับนี่มีโลโก้ Hyundai มีแอร์แบ็กตรงนี้นะครับและฝั่งขวาตรงนี้นะครับจะเป็นระบบ Cruise Control นะครับหรือระบบช่วยในการขับขี่นะครับอัตโนมัตินะครับเวลาเราวิ่งต่างจังหวัดนะครับหรือระยะทางยาวๆไกลๆต้องบอกว่าช่วยในการขับขี่ของเราดีมากๆเลยนะครับและนี่นะครับจะเป็นกระเป๋า สมุดคู่มือนะครับ book service ต่างๆ ต้องบอกว่าสำหรับคันนี้อยู่ครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคู่มือการใช้งานรถนะครับ คู่มือประตูไฟฟ้านะครับ และที่พลาดไม่ได้นะครับ สมุดรับประกันหรือ book service นั่นเองนะครับ และคันนี้นะครับมีประวัติดูแลศูนย์เข้าศูนย์ทุกระยะเลยนะครับ ไม่มีว่างมีเว้นเลยนะครับนี่ดูแลเช็คระยะตามระยะเลยนะครับ นี่นะครับจะเป็นเบาะนั่งนะครับ แถวที่ สอง หรือแถวหลังนั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าเบาะนะครับยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆนะครับ ยังแน่นยังตึงนะครับ ไม่มียับไม่มีช้ำไม่มีขาดเลยนะครับ ต้องบอกว่าเจ้าของเดิมนะครับ ดูแลรักษารถดีมากๆเลยนะครับ และยังได้พรมนะครับเข้ารูปนะครับ รอบคันแบบนี้เลยนะครับ ดูแลรักษาง่ายมากๆนะครับ และสำหรับรุ่นท็อปสุดนะครับนี่เลยนะครับเขาจะมีจอเพดานนะครับ หรือทีวีเพดานแบบนี้เลยนะครับ เราเพียงกดเปิดแค่นี้เลยนะครับ เขาจะเป็นระบบออโต้ระบบไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับ เราห้ามเอามือไปง้างไปดึงนะครับ เดี๋ยวระบบเขาจะเสียนะครับ นี่เป็นโลโก้ฮุนไดต่างๆนะครับพลาสติกกันรอยหน้าจอยังไม่ได้มีการแกะใช้งานเลยนะครับ เขาจะสะท้อนภาพนะครับ จากหน้าจอนะครับ ด้านหน้าหน้าจอหลักนะครับ นี่ด้านหน้าดูกล้องอยู่นะครับ ก็จะโชว์ภาพนะครับ กล้องแบบนี้เลยนะครับ เวลาปิดใช้งานนะครับ เราก็กดปิดแค่นี้เองนะครับ นี่ระบบแอร์ต่างๆนะครับ ก็บอกว่าเย็นทั่วห้องโดยสารแน่นอนนะครับ มีทั้งตอนที่ สอง ตอนที่ สาม ต่างๆนะครับ มี สอง ฝั่งซ้ายขวานี่ หก ช่องเลยนะครับ แอร์เย็นทั่วห้องโดยสารแน่นอนนะครับ และเดี๋ยวผมจะพามาชมภายในห้องเครื่องนะครับสำหรับ นี่เดี๋ยวเราให้ชมเลยนะครับ รอยหัวน็อตรอยตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆนะครับสองฝั่งซ้ายขวาน็อตฝากระโปรงต่างๆ ไม่มีรอยขาดรอยงัดแงะเลยนะครับ รอย marking รอยแต้มสีจากโรงงานยังอยู่ครบทุกจุดเลยนะครับ แผ่นกันความร้อนต่างๆนะครับ ยังอยู่ในสภาพที่ใหม่เลยนะครับ ไม่มีขาดไม่มีเปื่อยไม่มียุ่ยเลยนะครับ และเครื่องยนต์ต้องบอกว่าเราสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะครับ เครื่องเดินเงียบเดินเบามากๆนะครับ รอย marking รอยแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบทุกจุดเลยนะครับ และโฉม minor change เครื่องยนต์ เอ สอง นะครับนี่เขาจะมีโลโก้นะครับภาษาอังกฤษนะครับคำว่า เอ สอง นะครับระบุไว้ชัดเจนเลยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้าเลยนะครับ และเวลาปิดนะครับ ง่ายมากนี่แค่นี้เองนะครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหารถตู้พรีเมียม สิบเอ็ด ที่นั่งนะครับ เป็นรุ่นยอดฮิตยอดนิยม ขายดีมากๆนะครับ มาไวไปไวมากๆนะครับ ท่านใดที่หาอยู่ต้องบอกว่าต้องรีบต้องไวเลยนะครับ และคันนี้เป็นรถบ้านนะครับ และใช้น้อยมากๆ ไมล์เพียง สามหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ และที่สำคัญนะครับ มีประวัติดูแลศูนย์เข้าศูนย์ทุกระยะเลยนะครับ และร้านไลออนคาร์ของเรานะครับ รับประกันไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับ การันตีเลขไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสำหรับราคานะครับ วันนี้เรามาจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษเลยนะครับ วันนี้นะครับ เหลือเพียง หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับและสำหรับราคานี้ลูกค้าจะได้โปรโมชั่นของแถมนะครับสำหรับร้านไลออนคาร์ต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับลูกค้าสามารถซื้อได้ทั้งสดและจัดไฟแนนซ์เลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ซื้อสดนะครับไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเลยนะครับจ่ายเพียงหนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับเพราะร้านเราฟรีแวตกรณีลูกค้าซื้อสดนะครับฟรีค่าโอนนะครับฟรีน้ำมันเต็มถังบริการช่วยเหลือฉุกเฉินและของแถมอื่นๆอีกต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับและสำหรับลูกค้าที่ซื้อจัดไฟแนนซ์นะครับพิเศษไม่แพ้กันเลยนะครับจัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลยนะครับผ่อนเริ่มต้นเพียง สองหมื่นสามพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับสูงสุดไปเลยเจ็ดปีดอกเบี้ยพิเศษต้องบอกว่าต่ำสุดพิเศษสุดๆเลยนะครับเริ่มต้นเพียง สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับลูกค้าสามารถซื้อได้ทั้งสดและจัดไฟแนนซ์เลยหรือลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมานะครับเราก็มีไฟแนนซ์บริการนะครับวิ่งเข้าไปเซ็นเอกสารกับลูกค้าถึงที่บ้านหรือที่ทำงานได้เลยนะครับผลไฟแนนซ์อนุมัติรับรถได้ทันทีกรณีลูกค้าไม่สะดวกมารับรถเราก็มีบริการจะส่งรถถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะครับหรือลูกค้าท่านใดจะเข้ามาดูคันนี้คันจริงที่ร้านนะครับหรือคันอื่นๆที่ร้านนะครับเพียง search ใน Google Map ว่า ไลออน คาร์ เป็นภาษาไทยนะครับเราปักหมุดไว้ที่ร้านตรงนี้เลยนะครับร้านเราตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกบางแคนะครับตรงข้ามกับสมาคมชาวปากใต้นะครับร้านเราอยู่ติดถนนใหญ่นะครับหาง่ายมากๆเลยนะครับร้านเราเปิดทุกวันนะครับเก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเลยนะครับเสาร์อาทิตย์ก็เปิดนะครับลูกค้าสามารถเข้ามาดูรถได้ทุกวันเลยนะครับและก่อนที่เราทำการส่งมอบรถนะครับเราจะทำการล้างขัดเคลือบสีฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อนะครับลูกค้าจะได้รับรถสวยๆสภาพพร้อมใช้งานนะครับสภาพต้องบอกว่านางฟ้าจริงๆนะครับและวันนี้นะครับผมมารีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับรบกวนลูกค้าทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทุกช่องทางเลยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมารีวิวคันไหนนะครับจะได้ไม่พลาดการติดตามเรานะครับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ